สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ช่วงนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการแนะสสวท.ออกข้อสอบให้เข้ากับเจเนอเรชันของเด็กในยุค 4.0 และมีความทันสมัยค่ะ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพร้อมด้วยนายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการและคณะผู้บริหารแถลงผลการประชุมประสานภารกิจกระทรวงศึกษาธิการโดยที่ประชุมได้รายงานความคืบหน้าการดำเนินงานการขับเคลื่อนเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาพิกซ่าซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพท.ได้นำนักเรียนเข้าสู่ระบบการทดสอบ Computer Based Test เพื่อนำผลสู่การพัฒนาและเติมเต็มนักเรียน P-Test ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงพฤษภาคม 2567 กว่า 104,578 ราย พร้อมๆกับการขยายแกนนำที่เป็นครูศึกษานิเทศพี่เลี้ยงและแกนนำระดับเขตพื้นที่ 1,400 คนที่ผ่านหลักสูตรการอบรมการใช้ระบบออนไลน์ข้อสอบพิกซ่าในสถานศึกษาสู่โรงเรียนระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาทั่วประเทศ 9,214 แห่ง ครู 3 โดเมน 27,397 ราย จนถึงเดือนกันยายน 2568 พร้อมกันนี้ได้เน้นย้ำการจัดอบรมพิกซ่าให้สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหรือสสวท.ติดตามและรายงานความก้าวหน้าพร้อมมีแผนระยะยาวการจัดทำข้อสอบเพื่อให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ตั้งแต่เด็กๆระดับประถมศึกษาเริ่มจากการอ่านคิดวิเคราะห์ส่วนวิธีการทดสอบหรือการออกข้อสอบให้เข้ากับเจเนอเรชันของเด็กในยุค 4.0 และมีความทันสมัยทั้งในเรื่องของภาษาการเลือกใช้คำที่เข้ากับวัยของเด็ก
เรื่องแรกก็คงเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องพิซซ่านะครับ เรามีการติดตามกันทุก สัปดาห์นะครับ วันนี้ก็เป็นที่พอใจนะครับ ได้มีการนำเสนอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสพทนะครับ ก็มีการขับเคลื่อน กันอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็ ในภาพรวมนะครับที่สสวทรับผิดชอบ นะครับ ก็มีการ ดำเนินการนะครับมีมิติในการรายงานไม่ว่าจะเป็นการอบรมออนไลน์หรือ onsite นะครับ มีการดำเนินมา ก็เข้าเป้านะครับในการที่เราจะขับเคลื่อนกันในส่วนของ แม่ทัพ ของเราที่จะไปอยู่ตามโรงเรียนต่างๆ ในการขับเคลื่อนในการดำเนินการนะครับ มีความคืบหน้า เป็นอย่างดี
นอกจากนี้ที่ประชุมยังติดตามงบประมาณเงินอุดหนุนซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างรวบรวมข้อมูลจนถึงเดือนมิถุนายน 2567 และคาดว่าจะเบิกจ่ายได้ตามแผนที่วางไว้ ส่วนงบลงทุนนั้นกำลังเร่งทำแอปพลิเคชันโดยมีสพฐ.เป็นเจ้าภาพ เพื่อติดตามการเบิกจ่ายงบประมาณได้อย่างสะดวกรวดเร็วและเรียลไทม์ในส่วนของงบประมาณขอให้วิเคราะห์ปัญหาความเสี่ยง และหาบุคลากรแต่ละพื้นที่ที่มีความชำนาญในแต่ละเรื่อง เพื่อช่วยเป็นพี่เลี้ยงในการบริหารจัดการงบประมาณ
คนที่แตกต่างกันไปนะคะ ในขณะเดียวกันเราก็มองที่งานของสสวทด้วย
ส่วนเรื่องหนึ่งก็คงเป็นเรื่องงบประมาณนะครับ มีการติดตามเรื่องงบประมาณเป็นปกตินะครับ ก็มีการ จัดดำเนินการได้ดีนะครับ ก็คงมีเงินที่อาจจะ ต้องรอหนึ่งก็คือเงินของอะไรอุดหนุนใช่ไหมต้องรอตัวเลขให้แน่นอนก็จะจัดสรรแค่นั้นเองนะครับ แต่คิดว่าไม่มีปัญหานะครับก็เป็นรอบ ในการทำงานนะครับ ก็มีการเน้นย้ำในเรื่องของปีนี้จะต้องไม่ให้มีงบพับ นะครับ จะต้องไม่ให้มีงบพับให้มีการบริหารจัดการทำงานเชิงรุก ในการทำงานนะครับ ส่วนที่เป็นงบพับของปีก่อนเราก็พยายามจะหาทางแก้ไข นะครับ ในการบริหารจัดการให้เกิดประโยชน์ที่สุด นะครับ